คนเกิดเดือนมกราคุณจำไว้นะ ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายดวงชะตาของคนเกิดเดือนมกราได้โปรดกดหัวใจคอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์กดเซฟเป็นรายการโปรดกดแชร์เพื่อนที่รัก จะได้ทราบคำทำนายของคนเกิดเดือนมกรากันนะครับ ท่านที่เกิดเดือนมกราเป็นคนค่อนข้างรอบคอบระมัดระวังวิตกจริตคิดมากตลอดเวลาในบางคนก็ชอบเก็บสะสมของเก่าของโบราณรู้จักเก็บ มัธยัสถ์ขี้งกขี้เหนียวเสียดายของประหยัดชอบที่จะแชร์ค่าใช้จ่าย มองกำไรขาดทุนไว้เสมอ ดูเหมือนเห็นแก่ตัว แต่จริงๆแล้วฉลาดจึงสามารถเป็นนักธุรกิจที่ดีได้ทะเยอทะยานชอบเอาชนะ บางทีก็คิดเล็กคิดน้อยอะไรไม่รู้ เชื่อมั่นในตัวเองสูงมากทรหดอดทนเป็นยอดเลย โดยเฉพาะในเรื่องงานแล้วแล้วก็บ้างานมาก จนทำให้บางทีความรักที่มีอยู่ก็จืดไปเลย จะแต่งงานช้าก็เพราะมัวแต่เลือกมาก คิดมากอยู่นั่นแหละ ไม่ค่อยให้ความสำคัญกับความรักสักเท่าไหร่ ถ้างานที่ต้องรับผิดชอบนั้นยังไม่เสร็จสิ้น เพราะเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูง เป็นนักปฏิบัติ แต่ในความรักนั้นก็ใช่ย่อยมีเสน่ห์ล้ำลึกนัก มีความต้องการทางเพศค่อนข้างสูง บางครั้งก็หงุดหงิดเอาแต่ใจตัวเอง แต่ทำเป็นขรึมเย็นชาซะอย่างนั้นแหละ บางทีก็ชอบเก็บตัวชอบสร้างกำแพงทำเป็นหยิ่ง แต่จริงๆกลับเป็นคนง่ายๆ ไม่มีอะไรหรอก ไม่มีพิษไม่มีภัยกับใคร สงบนิ่งเจ้าระเบียบซะอีก รักเกียรติยศชื่อเสียงเป็นอย่างยิ่ง ทำอะไรไม่ค่อยพึ่งใครชอบทำเอง แต่ก็เป็นคนมีบุญมักได้คู่ที่ดี คำทำนายเดือนเกิด มาจากตำราพรหมชาติฉบับสมบูรณ์พูดถึงภาพรวมกว้างๆของบุคคลที่เกิดในเดือนนั้นๆ เนื้อหาบางส่วนอาจขัดแย้งเกิดเดือนเดียวกันมีนิสัยเหมือนกันในความเป็นจริงเป็นไปไม่ได้เลย ทั้งนี้เพราะมีตัวแปรทางโหราศาสตร์อื่นๆ เช่นวันเกิดปีเกิดเวลาเกิด แต่นิสัยบุคคลที่เกิดในเดือนเดียวกันหลักๆ ก็มีส่วนที่คล้ายกันเป็นส่วนใหญ่ ขอให้ท่านพิจารณาด้วยปัญญานะครับ ฝากไว้คิดเพื่อชีวิตจะดีขึ้น ผมอาจารย์ธนภัทรเทวทำนาย